โอ้ยมึงก็กดดีเว้ย มึงจ้ามันจีวะ เออกดจะกดสักทีไอ้นาหี ไอจะไป mid lane อย่ามาลูกไอเนอร์ โอเคตอนนี้ carry ก็กำลังแย่งป่ากันอยู่ เออ ไอเย็นกับไวโอเลยแย่งป่ากันนะครับทุกคน ตอนนี้แหละอีห่าอีห่าอีกแล้ว อีเวนพูดคำอื่นหน่อยได้ไหมอีเปรต อีผี มันก็ยืนเลนสักคนนี่โว้ย เอาละครับขอกราบสวัสดีทุก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้ผิดเอาละครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม pn ดอท หนึ่ง วันนี้เราก็อยู่ในเกม อาร์ โอ วี ไม่เช่นเคยละทีนี้ ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ cast อาร์ โอ วี มานานด้วยโอเควันนี้เราจะมาลง rank ในซีรีส์ลง rank กันต่อนะครับทุกคน อุ้ยนาตาย่า ตอนนี้เราก็เจอกับนาตาย่านะครับเปิดตัวมาก็ฉีดน้ำหอยไปแล้วโอ้โห ฉีดน้ำหอยไม่เกรงใจกูเลยอุ้ยตอนนี้แหลกมากครับทุกคน แหลกไม่แหลกก็ดูเอานะครับเออน้ำหอยเรืองแสงนี่สเต็ปลบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกันโดนโดนโดนไอยอน โอเค โอ้ยตอนนี้แหลกมากอ่ะไม่ใช่คอมเออไม่ใช่โทรศัพท์นะแต่ว่าเน็ตนี่แหละ อีนี่มันมาอะไรบ้านกูเนี่ย มาอะไรบ้านกูเนี่ยฮะ เออน้ำหอยเรืองแสง โอ้ยอีเหี้ยส่วนมันไปอืม เอออีห่ากูไม่เล่นใดเออกูไม่เล่นมานานมึงก็เบาๆกับกูหน่อยดีนะตะยาอีหน้าหีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอาดิเอาดิเออ เอาไปก่อน นี่นาตายา ตูเพิ่งกลับมาเล่น อยู่เบาๆให้ไอได้ได้ไหม หึ <laughs> คือเพิ่งกลับมาเล่นนะครับไงทุกคน แล้วก็อีนาตายาแม่งก็ปล่อยน้ำหอยใส่รัวๆเลยเอาศัตรูนี่ไม่ได้เดินเลยจ้า มารอ late game ก่อนเถอะ late game อีกละ มา ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนแล้วก็เน็ตก็กากด้วย อืม อะไรกับเน็ตแล้วแย่วะเนี่ย โอเคมาตอนนี้เราก็อยู่ในย่านนี้ก่อนเดี๋ยวเราคลิปมาก่อนแล้วเราไปช่วยบนดีวะเนี่ย ช่วยบนก่อนดีกว่าทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าบนจะเจอศึกหนักนะครับทุกคนตอนนี้ โอเคตายไปแล้วหนึ่งอู้นาตายามันแอบนี่เองอ๋อ flicker ไปแล้ว เดี๋ยวดูบนไม่ต้องไปช่วยละเดี๋ยวไปตายซะเปล่า เฮ้ยเออเลนมาว่ะมาลาดคลิปกูเนี่ยจะมาทำไม เออต่อไปเลยยิงอีนี่ เน็ตกู ping เฉยๆนะนาตาย่า ถ้าไม่ ping มึงชิบหายเนี่ยกูบอกเลย แอบมันก่อนอีนี่มันชอบแอบแล้วก็แอบคืนจะไปกลัวมันตอนนี้ป้อมบนก็แตกไปแล้วนะครับทุกคน แตกอะไรเยอะแยะวะเนี่ยเออ โอ้โห นาตายะจะยิงซ้ำหอยใส่มึง เออเอาคืนไปอืมเราก็แรงไม่เบานะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราขอเคลียร์เว็บเว็บนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปช่วยเลนบนโอเคเวลสี่แล้วโอเคไปช่วยเลยตอนนี้ เราต้องรีบวิ่งขึ้นโอ้ยออกรองเท้าผิด เราจะชอบออกออกรองเท้าชิ้นเนี้ยมันจะได้วิ่งโลมง่ายดี เอาเอี้ยกูไม่ได้อัพ ulti เอาค้าง ไอชิบหาย โอ้เน็ตเออตอนแรกก็งงแล้วทำไมกด ulti ไม่ได้อีห่า ulti ไม่ได้อัพ เผลอไปอัพ skill อะไรวะเนี่ย นาตาย่าอยู่ไหน มึงอยู่ไหน ไปช่วยเล่นล่างดีไหมเนี่ย แต่ว่าเน็ตก็กากมากเลยเนี่ยเออจะไปช่วยได้ไงวะอุ้ยนาตาย่า flicker อุ้ยนี่เกือบตายอีเวนเอาคืนไป กูกลับบ้านกันเดี๋ยวมานาตาย่าเดี๋ยวเจอกู อืม ปากหมาจริงนะเรา โอเคนาตาย่าเอาน้ำหอยไปโอเคได้ ulti ละเดี๋ยวเราไปช่วยเล่นล่างดีกว่า ตอนนี้เราก็เดินไปอยู่นะทีม ตีโดนไหมเนี่ยโดนอยู่โดนอยู่ โดนหี่อะไรอยู่ ไม่โดนเลยเออ เอาไป เอาข้าง โอ้ยเอ้ยไวโอเออไวโอทำดีแม่งเน็ต ping อ่ะ นี่ไปกลางก่อนเอาเป้าเอาเป้าอะไรแย่ป้อมกลางกูแตกแล้ว อะไรวะเนี่ยวิยอนยอน นาตาเลียนาตาเลีย นาตาเลียอีดอก กูไม่ได้เล่นมานานเฉยๆนะบอกกัน จากที่ทุกคนก็น่าจะเห็นนะว่าว่าไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นมานานแค่ไหนอะเราไปหาคลิปเก่าๆดูมัวกลับไปเล่นเกมเศรษฐีเกมแรนเจอร์ แล้วก็ Free Fire นิดๆหน่อยๆเออ วันนี้ก็เลยรู้สึกอยากจะ cast ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเออเกมนี้จะผ่านหรือเปล่านะถ้าไม่ชนะก็เอาเกมอื่นนะถ้าเห็นคลิปนี้ลงก็คือชนะนั่นแหละเออ มาเดี๋ยวเราไปฆ่าอียอนกันยอนมานามันหมดละ อุ้ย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  อุ้ยตาย อุ้ยตาย มา เซฟิตเข้าไปเลยมันชื่อเซฟิตใช่ไหมวะ ยังงงๆกับชื่อเอ่อฮีโร่ในเกมนี้อยู่ จำไม่ค่อยได้โอเค ไอยอนหายไปแล้วอ่ะอุ้ยนาตาย่ามา โอ้มัน flicker ไปแล้วโอเคไปมันไป เราก็จะไม่ไปยุ่งกับมันเราไปเคลียร์กลางก่อน โอเค ตอนนี้สกอร์ห่วยแตกว่ะ อารัม อุ้ยอารัม flicker มาหรือเปล่าวะ ทำไมมัน warp ได้เมื่อกี้เนี่ย โคตร ping เลยโคตรแหลกเลยคลิปเนี้ย ชิบหาย ชิบหายอีกแล้วกูทำไมพูดแต่คำว่าชิบหายเนี่ยโอ้ยโอ้ย ไว้เล่นเบอร์เบอร์หน่อยนะครับคลิปนี้คลิปนี้ไม่เอาคลิปซีรีส์ลง rank ดีไหมเนี่ย เป็นกลับแบบทำนองแบบว่ากลับมาเล่น อาร์ โอ วี ด้วยความเบลอคูณร้อย เออ โอ้ยมามา มันแอบมันแอบ อย่าแจกดิโง่ มันด่ากันแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนในทีมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะล็อกอุ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูตายแล้วเออ ไวโอเลตมันต้องแบกกูด้วยกูไม่อยากแค่สองรอบเปลืองพื้นที่เมมกู โทรศัพท์ก็ยิ่งกากๆอยู่เนี้ย มาเดี๋ยวกูจะไปช่วยบางบนตั้งบนอะไรล่ะเรียนล้างสิ ทำไมสำเนียงกูเป็นแบบนี้ล่ะ ปกติกูเป็นคนเหนือไม่ใช่เหรอ เออคนเหนือแล้วกระไดอูภาษานี้ทำไม ทำไมทำไมมาดีเอามันเลยลุมมัน อันติแล้วอันติโดนก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม อีหาน้ำหอยมึงแรงมากนะตะย่า ฆ่ามึงไม่ตายสักทีเนี้ย โอ้ย ชิบหาย skill ไม่โดนเลย ไอ้ยอนมึงนี่โหดมาก ทีมกูนี่ทำไมมันกากเหลือเกินน่ะ อิสลิมโดนหรือเปล่าไม่โดน ไอ้ยอน โอ้ย โอ้ยอีเหี้ย อันนี้ไม่อะไรกับโอ้ย โอ้ย โอ้ยกูเล่นกากเหลือเกิน โอ้โอ้ยอย่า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 สลิมตายไปก่อนเลยมึงอ่ะ โอ้ยแม่งสลิมใจดีมาแทงให้เรา เออใจดีกว่านี้นี่คือไม่มีเลยนั่นน่ะ เอาแล้วไอ้ยอนหายไปไหนวะเมื่อกี้เห็นมันแอบอยู่ ไอ้ยอน ไอ้ยอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า อู้เกือบตาย แม่ มึงนี่มันไล่มานาตยา เป็นแค่กะหรี่มือสอง ลี่อ่านมาเทียบเทียมกับกู ย้อนอู้ย้อนย้อนย้อนเกือบตาย ว่าเล่นกากมากเลยเกมเนี่ย กากกว่านี้ไม่หำก่อน <laughs> สกอร์ทีมตอนนี้โอ้โหเซฟิตศูนย์สี่โอมาศูนย์หก นี่มึงเล่นหรือมึงเดินเนี่ยเออไม่ใช่ นี่มึงเล่นหรือมึงเดินแจกเนี่ยไอ้เหี้ย ฮัลโหล อืม แต่แค่ตอนมันนะบวกกับมันไม่ไหวหรอกไอ้ตัวเนี้ย ตัวมันชื่ออะไรไม่รู้แต่รู้ๆคือมันคือปลาไหลเออ รู้แค่เนี้ย มาภายในเจ็ดนาทีเออ อุ้ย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 กูหลงกูหลงไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยดีนะที่มันไม่เอาอ่ะนาตาย่ากูหลบ skill มึงได้เว้ยถึงจะหลบไม่ค่อยได้ อะไรวะ อุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงเอาอติอย่างมั่วเลยกู ผีบ้าชิบหายเลยดาซี่ตัวนี้ เอออ่ะวาง skill ยังผี ถ้าไม่ถ้ากูไม่ได้เล่นดาซี่นี่กูด่าไปแล้วมันกูด่ามันไปแล้วนะเนี่ย เออเนี่ยดาซี่มึงโง่มากจะไปแจกทำไมล่ะ ดาซี่เอชิบหายไวโอมก็ไม่ดันให้จบเกมไปเลย จะมีหน้ามาแยกดันอีกเออ แจกแล้วยังไปด่าเขาอีก ชีวิตมึงจะไม่รุ่งเรืองนะดาซี่ เออไวโอแม่งเดอะแบกแต่ว่าอีไวโอมันตายโหงแน่นอนตอนนี้ เออไวโอตาย แม่งกูว่าแพ้แน่นอน แต่สถานการณ์และสลิมไปตีมังกรทำไมเนี่ยไปตีนกดิ เอ้ยหาแม่งอย่ากับแมลงวันตอมขี้ ห้าตัวไล่ตัวเดียวชิบหาย เออสฟิกก็ตีป้อมเบาเบาเบากว่ากูอีกมั้ง เออจบเกมไปเลย ฮ่าค้ามันไปเลยเออเลโอแม่งเก่งว่ะโอเคเดี๋ยวเราจะรีบไปช่วยทีมที่จริงไม่ต้องไปช่วยก็ได้มั้ง เหมือนกูไม่ได้เล่นอยู่ในเกมอ่ะเออ แล้วก็ความเบลอนี่คือแบบ มันไม่มีแรงจะสู้แล้วเนี่ยตอนนี้ กูเหนื่อยโอเคในที่สุดกูก็ชนะสักที เออเล่นมานาน โอเคอย่าค้างถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยโอเคบ๊ายบาย
Down, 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 down. They could try, but we gonna wear the crown. You could go another round, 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 round. Wish you luck, but you're not bringing us down.